ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รับปากวัชระเร่งช่วยเหลือเกษตรกรใต้แก้ปัญหาภัยแล้งยาวนานและความทุกข์ยากของชาวประมง ปัญหาแรกภัยแล้ง อากาศร้อนแล้งต่อเนื่องเป็นเวลายาวนานผิดปกติ ทั่วประเทศไทย ร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงกว่า 40 องศา ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเกษตรกร ต้นไม้เศรษฐกิจที่ปลูกไว้อาจตายได้ ปัญหาที่ 2 หลังคสช.ได้เป็นรัฐบาลได้ออกกฎหมายบังคับใช้อวนรุนที่ใช้อวนติดปุ่ม เรืออวนลากคู่ เรือปลากระตักเป็นอาชีพที่ผิดกฎหมาย ห้ามทำการประมงทำให้ชาวประมงเดือดร้อนทำมาหากินลำบาก เกษตรกรและชาวประมงจึงพร้อมใจกันร้องต่อสสนอกสภาวัชระเพชรทองช่วยเหลือ
ท่านสื่อมวลชนที่เคารพกระผมนายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ได้มาส่งหนังสือถึงท่านตะยูนอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อให้ช่วยเหลือพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ทำการประมงได้และกรณีภัยแล้งที่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชซึ่งทำให้เกษตรกรชาวสวนทุเรียนสวนเงาะและสวนอื่นๆประสบปัญหาความแห้งแล้งจึงมาขอความกรุณาจากท่านปลัดกระทรวงและคณะเพื่อโปรดช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวประมงและเกษตรกรชาวสวนไว้ณโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณครับ
กระทรวงเกษตรนะครับ สิ่งที่ เป็นเรื่องทุกข์ร้อนของพี่น้องเกษตรกรนะครับกระทรวงเกษตรก็ต้อง เร่งรัดและก็ดำเนินการ โดยเร่งด่วนนะครับเรื่องนี้ทั้งเรื่อง การทำประมงก็ดีเรื่องของภัยแล้งก็ดีนะครับ กระทรวงเกษตรก็จะรีบดำเนินการ ในทันทีครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
สนใจลงโฆษณากับสืบจากข่าวที่มียอดคนติดตามกว่า 1 ล้าน user และคนดูกว่า 10 ล้านวิวต่อเดือน ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ 086-995-9575 และอีเมลสืบจากข่าว @gmail.com